เรื่องของเจลีกนี่มีข่าวออกมาเนี่ยนะครับเป็นกระแสแต่ต้องบอกเลยนะครับว่ายังไม่ได้มีการ confirm ยืนยันออกมาชัดเจน
ครับ
นะครับแต่ว่าข่าวเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย หลังจากวันเอ่อเกมในนัดที่สามซึ่งจะเป็นนัดที่สามของการ restart ก็เป็นนัดที่สี่นั่นแหละนะครับเขาบอกว่าจะมีแฟนบอลเข้าไปชมได้
อืม ครับ
ห้าพัน คน
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงประมาณต้นสิงหาคมก็จะเพิ่มเป็นครึ่งหนึ่งของความจุสนาม
ครับ
อันนี้คือข่าวก่อนหน้านี้แต่ข่าวเนี่ยล่าสุดมาแต่ต้องบอกเลยนะครับว่ายังไม่ได้ยืนยันชัดเจนว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ครับ อืม
กระแสหนึ่งบอกมาว่านะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยโรคระบาดโควิดเนี่ยมันเริ่มที่จะทวีจำนวนเพิ่มมากขึ้นสำหรับคนติดเชื้อ เพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นไปได้ว่าณตอนนี้เรื่องของการอนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมยังไม่อนุญาตแล้วจะมีการสรุปกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้
ครับ
ว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรอันนี้คือ
เมื่อวันศุกร์
เป็นกระแสข่าวข่าวหนึ่ง
เมื่อวันศุกร์ใช่ไหมที่มันมันกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วที่โตเกียวหนึ่งร้อยคนในรวดเดียวอะนะอืม
ใช่ใช่ใช่แต่ข่าวเนี้ย
ครับ
นะอันนี้คือข่าวของกระแสหนึ่งแต่อีกกระแสหนึ่งนะครับ ผมก็เช็คไปทางญี่ปุ่นเหมือนกัน
ครับ
นะ อันนี้นี่เขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าจะไม่ให้แฟนบอลเข้า
อืม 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 อืม
นะตอนนี้นี่คือเขาบอกว่าให้พิจารณากันเอาเองว่าแฟนบอลเนี่ยจะเข้าไปชมเนี่ยนะครับจะถึงแม็กซิมัมเนี่ยก็คือมากสุดเนี่ยคือ ห้าพัน
ครับ
แต่บางสนามเขาอาจจะมองว่าหู ห้าพัน เยอะไม่ได้เขาอาจจะขอลดลงไปเองเพราะว่าเขาอาจจะอยู่ใกล้กับที่
อืม
สถานที่ที่มีคนติดเชื้อเยอะเขาก็อาจจะลดเหลือ
ครับ
สองพัน สามพัน นะแล้วแต่ทีมแล้วก็ไอ้เรื่องของการที่จะให้แฟนบอลเข้าชมเต็มความจุสนามก็มีความเป็นไปได้
ครับ
อันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเราจะหาข้อสรุปมาให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
ผมว่าพฤหัสนี้น่าจะได้คำตอบแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวแมตช์หน้าเนี่ยมันจะแมตช์วันที่แปดกลางสัปดาห์นี้วันพุธที่จะถึงเนี้ยนะครับ
ใช่
เราจะเห็นทิศทางของเจลีกว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเขาน่าจะประเมินจากแมตช์วันที่สี่ แมตช์วันที่แปด แล้วก็แมตช์สุดสัปดาห์อีกแมตช์หนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีคำตอบที่ชัดเจนนะ
เดี๋ยวรอดูนะ
ครับ
ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะออกมาในรูปแบบไหนเปิดให้แฟนบอลเข้าไปชม
ครับ
ห้าพัน คนเลยไหม
อืม
ในช่วงประมาณนัดที่สามของการ restart หรืออาจจะยัง
อืม ครับ
แล้วก็รอประชุมกันอีกทีหนึ่งอันนี้นี่รอก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ยืนยันชัดเจนนะครับ เรื่องของการ comeback กลับมาได้ของทางคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับที่จริงๆชื่อทีมเขาเนี่ยนะฮะเคยชื่อคอนซาโดเลซัปโปโร
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าจะพูดอย่างเป็นทางการจริงๆก็คือฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโร
เป็นการ cover ทั้งหมดเลย คือรวบรวมทั้งหมดเลย
ใช่
คือเหมือนเป็นปึกแผ่นเดียวกันนะ
ใช่นะครับ
นะครับ
ทางเปโตวิชนะครับหรือมิไฮโลเปโตวิชซึ่งเป็นกุนซือซัปโปโรเขาก็ออกมาพูดถึงเกมที่บุกไปชนะโยโกฮาม่า เอฟ ซี สองประตูหนึ่งนะครับว่ามันเป็นเกมที่ยากนะครับสำหรับทุกทีม
ครับ
เนื่องจากว่านี่มันเป็นนัดแรกที่เกิดขึ้นหลังจากพักการแข่งขันมานะครับทุกทีมเนี่ยมันต้องเตรียมความพร้อมภายในขอบเขตของสถานการณ์
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเตรียมกันอย่างยากลำบากเพราะว่า
คือไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอก
ใช่ก็กว่าจะได้มารวมทีมซ้อมกันเต็มทีมกว่าจะซ้อมเต็มรูปแบบ
ครับ
มันก็ใกล้จะแข่งแล้วนะครับก็เลยทำให้เนี่ยนะครับหลายๆทีมก็ อย่างที่เห็นอยู่เริ่มต้นใหม่ด้วยความยากลำบากนะครับมากมายโดยเฉพาะทีมซัปโปโรเองนะครับก็ไปตั้งแคมป์ในจังหวัดชิบะที่เราก็เคยรายงานจากคุณทีมาแล้วช่วงปลายเดือนมิถุนายนมีเกมอุ่นเครื่องสองนัด แม้จะชนะนัดนี้นะแต่เขาบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลา สามถึงสี่ เกมในการที่จะปรับทีมขึ้นมาใหม่ได้
ครับ
นั่นก็หมายความว่าณตอนนี้เขาก็ยังเชื่อว่าทีมของเขายังไม่ลงตัวนะครับแม้ว่าจะชนะ
เหมือนมุมเดียวมุมเดียวกับชนาธิปเลยนะที่พูดอ่ะเหมือนเหมือนรอสัก
ใช่
สามสี่ แมตช์อ่ะเพื่อให้การปรับตัวหนึ่งปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่เล่นแบบไม่มีแฟนบอลด้วยความฮึกเหิมมันอาจจะน้อยลงแล้วก็สภาพร่างกายก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเรื่องของการอุ่นเครื่องสองเกมเนี่ยทางด้านของเปโตรวิชเองก็ยังบอกเลยนะครับว่าอุ่นเครื่องสองเกมนั้นเนี่ยมันแตกต่างจากเกมจริงอันนี้ผมนึกถึงเกมของทีมชาติหลังจากนี้ไปถ้าเกิดเรื่องของเวลาถ้าเกิดเราวางแผนกันไม่ดีเนี่ยมันผลกระทบองค์รวมมีนะ
ครับ
แต่โชคดีนะนักเตะเจลีกสี่คนเนี่ยที่ยังมีโอกาสได้เล่นเกมจริงเนี่ย
ยัง เอาวันนี้เนี่ยนะครับเห็นเขาบอกว่าจะมีการแจ้งผลด้วยนะครับสำหรับการตรวจโควิดซึ่งตรวจไปเมื่อวันที่สอง
ครับ ครับ
กรกฎาคม
อืม
คือผลเนี่ยนะจะออกวันนี้
ครับ
นะแต่ว่าทางแพทย์ประจำทีมเขาบอกมาแล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นใครอยู่ที่ การซ้อมของทีมอ่ะก็เอาเป็นว่าไอ้พวกนั้นแหละไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว เขาพูดอย่างเงี้ยก็คือถ้าถ้าถ้าคุณไม่เห็นเพื่อนคุณเนี่ย
อ่าอย่างอย่าง อย่างที่คุย
นะอยู่ในแคมป์
อย่างที่คุยกับที่ซังไว้ที่ซังบอกว่าที่นู่นเขาจะไม่มีการประกาศให้ไปรักษาเลยอืม
ไม่ไม่ไม่ประกาศคือจะไปก็ไปเลยนะฮะหมอเนี่ยเขาจะรับผลมานะครับแล้วเขาก็จะมาเหมือนกับเงียบๆว่าอ่ะเกิดนะเป็นนะไปเข้าโรงพยาบาลซะไม่ต้องไปบอกเพื่อนเดี๋ยวแตกตื่นไปเข้าโรงพยาบาลซะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยไม่เห็นเพื่อนคนไหนก็แสดงว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยนะฮะไปอยู่ที่โรงพยาบาลแทนแคมป์แล้วเรียบร้อย
อืม ครับ อืมอืมอืม อืมอืม ครับ แล้วแต่ผมกลัวว่าไอ้เพื่อนคนนั้นเนี่ย มันอาจจะแบบว่าคุยกับคนนี้เยอะคนเนี้ยไม่ตรวจแล้วไม่เจอแล้วว่าเอามือเอามือป่าย
ไม่รู้
<laughs> ปาดเหงื่อเลยอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าก็รอติดตามผลแล้วกันแต่เขาบอกว่าก็ไม่น่าจะเป็นนะเพราะถ้าน่าจะเพราะว่าวันนี้
เออ ครับ อืมอืม
ผลมันน่าจะออกแล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นปุ๊บเนี่ย ที่สั่งบอกว่าเขาจะได้รับโทรศัพท์แล้ว นะฮะถ้าเกิดว่ามีนักฟุตบอลไทยเป็นนะเพราะเขาคือเขาคือคนที่เหมือนกับเป็นเป็นคนคอยประสาน
อืม นี่คุณ ใกล้ชิดทุกคน อืมอืมแต่
เรื่องของตองกับเจ